เคยเป็นแบบนี้กันไหมคะ มันรู้สึกน้อยใจเวลาที่ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เราทำ
คะ
บางครั้งการทำดีอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนเรากำลังเดินอยู่บนทางที่ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครตบมือ ไม่มีใครชื่นชม แต่รู้ไหมคะ ว่ากฎของธรรมชาติมันไม่เคยพลาดเลยนะ ทุกคลื่นพลังที่คุณปล่อยออกไป โดยเฉพาะพลังแห่งความดีอะค่ะ มันจะสะท้อนกลับมาหาตัวคุณเสมอ อาจจะไม่ใช่วันนี้ อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่คุณคาดหวัง แต่เมื่อถึงเวลาค่ะ พลังนั้นมันจะกลับมาหาคุณอย่างยุติธรรมแล้วก็งดงาม ฟ้ามีตาไม่ใช่เป็นเพราะใครมานั่งตัดสินเราจากเบื้องบนนะคะ
ไม่
แต่ฟ้ามีตา
ค่ะ
เพราะธรรมชาติเขารับรู้ทุกแรงสั่นสะเทือนของหัวใจเมื่อคุณทำสิ่งดีๆ
ค่ะ
ด้วยความบริสุทธิ์ใจโลกทั้งใบก็จะขยับอย่างเงียบๆ
โลก
เพื่อเปิดทางให้สิ่งดีๆเดินเข้ามาหาคุณค่ะ ดังนั้นอย่าหวั่นไหวค่ะ ถึงแม้ว่ายังไม่มีใครเห็นคุณค่า
ค่ะ
อย่าท้อเมื่อความดีของคุณดูเหมือนไร้เสียงสะท้อน เพราะว่าพลังงานของความดีมันไม่เคยสูญหายไปไหนค่ะ มันเพียงรอเวลาที่จะผลิบาน
ค่ะ
กลับมาเป็นสิ่งที่งดงามในชีวิตคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จงยืนอยู่ในความดีให้ได้ในทุกๆมิติของชีวิตนะคะ เพราะนั่นไม่ใช่แค่ทางที่ถูกต้อง แต่ว่ามันคือหนทางเดียวที่จะทำให้จิตวิญญาณของคุณเปล่งแสงสว่างได้อย่างแท้จริง ฟ้ามีตาจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าฟ้าก็คือพลังงานเดียวกับใจที่ดีที่มาจากความรู้สึกข้างในของคุณนั่นเองค่ะ เคล็ดลับของโซล่าก็คือทำให้ดีที่สุดในทุกๆอย่างที่คุณทำค่ะ ทำดีที่สุดในแบบฉบับที่เป็นตัวคุณ แล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆที่กำลังสะท้อนกลับมาแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ